มาจากบ้านพักคนชรานอนหลับยาวเลย โอเคครับ ก็ตอนนี้เฝ้าร้านให้แม่อยู่หน้าร้านนะ หน้าร้าน อย่ามาดูงานกันครับเฝ้าร้านให้แม่อยู่ครับ โอ้ยนอนเล่นเกมไป ยังไม่ตื่นแม่เรียกโอเคครับกลับมาตื่นทำงานทีเดียวเลย โอ้ยอยู่กลางทุ่งไม่ยุ่งกับใคร เจอกันทีก็ทักกันทีอ่ะนานๆทักกันอ่ะอย่า พัวพันกันมากเลย เดี๋ยวพอพัวพันมากเดี๋ยวก็ เริ่มมี กลิ่นไอความชั่วร้ายฮะ หรือว่าการเหนือกว่ากันการอะไรอ่ะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์อ่ะ อยู่อย่างเงี้ยยัง เมื่อก่อนผมชอบจิบค่าเวลาใช่ไหมคอยเด็กมาเรียนคอยงานเข้าอย่างเงี้ย คนทั่วไปเขาก็แบบว่าใครกินเหล้าดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ผมก็โดนตีตาไอ้ขี้เหล้าเป็นไอ้คนไม่ดีใช่ไหม แต่เนี้ยผมไม่ได้กินมาเป็นปีละ แล้วพวกคุณกินน่ะ แล้วเป็นไงอ่ะ <laughs> จะตีตาใครอะไร คนทั่วไปอ่ะเขาทำอ่ะเขาแอบไงแต่ผมอ่ะกินข้าวเวลาเพื่อ คอยเด็กมาเรียนคอยงานเข้า แล้วผมก็ไม่ได้อยู่ในหน่วยงานอะไรแล้วผมไม่ต้องแอบอะไร ต้องไปแอบต้องไปอะไร น่ากลัว บางครั้ง คนเรา มันต้องดูกันลึกๆอ่ะมันดูกันผิวเผินมันไม่ได้หรอก โอเคครับ แต่คนทั่วไปก็ต้องดูเห็นแต่งตัวดีไว้ก่อน อะไรอย่างนี้ไว้ก่อน แต่ไม่รู้จิตใจข้างในอ่ะ นะจะบอกตัวเองเป็นคนดี <laughs> กูแต่งตัวอย่างนี้กูเป็นคนดีนะ <laughs> เหมือนสื่อ โอเคครับ ก็ บอกไว้แล้วกัน ผมไม่กินเหล้าไม่อะไรไม่ยุ่งอะไรกับใครมาเป็นปีละ แล้วคราวนี้เราพวกคุณกินเนี่ย <laughs> พวกคุณก็แต่งตัวดีแต่ เดี๋ยวลับหลังหรืออะไรพวกคุณก็ไปทำร้ายกันไปทำเหี้ยกันลับหลัง แต่ผมไม่ได้กินละ <laughs> โอเคครับไม่ยุ่งกับใครแค่บอกเฉยๆโอ้ดูเนี่ยเมฆบนภูเขา โอ้กล้องผมไม่ดีเลยดิไม่งั้นได้เห็นก้อนเมฆเป็นเส้นเลยบังภูเขาอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูงานครับ <laughs> โทษทีครับก็อยากจะบอกไว้ว่า ผมไม่ได้กินเหล้าไม่ได้อะไรไม่ได้ยุ่งกับใครไม่ได้ทำไม่ดีอะไร ถึงผมกินผมก็อยู่ของผมคอยงานเข้า คอยเด็กมาเรียนพิเศษ ตอนผมสอนคุณพ่อคุณแม่ก็รู้ว่าผมกินเนี่ย ผมก็ยังสอนอ่ะ การสอนทุกครั้งอ่ะกินเหล้ามาตลอดแหละครับเพราะผมจิบค่าเวลาไง ก่อนรถชนก็สอนมา ผมก็จิบค่าเวลาอย่างนี้อยู่เรื่อยๆ คุณพ่อคุณแม่ก็รู้ผมถ้าเกิดผมกินจริงๆจังกินเป็นลังอ่ะอันนี้กินแค่ค่าเวลาเฉย โอเคครับอยู่สวนหาดเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับ เดี๋ยวมาดูงานกัน โอ้ยง่วงนอนเข้าร้านให้แม่ ไปแล้ว คนเราชอบตีตากันว่าใคร ตีตาให้คนนู้นคนนี้ดูไม่ดีเพื่อให้ตัวเองดูสูงกว่านี่มันเป็นธรรมดาของคนบนโลก ก็ใครทำดีก็สรรเสริญยกย่อง ใครทำไม่ดีก็ให้มันชิบหายไปวอดวายต้อยทับต้อยลงละกันผมขอแค่นี้ <laughs> คนเราก็ดูกันแค่ ภายนอกเลยนะก็เหมือน อะไรอ่ะ เหมือนทำงานในหน่วยงาน หลายๆที่เขาแต่งตัวดีหรือเขาเป็นเจ้านายก็ยกมือไหว้ บางคนเป็นเจ้านายก็ทำตัวไม่ดีแต่เราก็ต้องยอมใช่ไหม มันก็ขัดเหมือนกับเรื่องนักการเมืองทำตัวไม่ดีแต่เราก็ยังยกย่องยังอะไรไปเลือก <laughs> ไม่ยุ่งกับใครดีกว่าก็ไม่รู้ <laughs> พูดสิ่งดีๆกับตอนเช้าผมก็ไม่รู้ว่าเบอร์แม่เรียกมาโอเคครับแต่อย่าบอกไว้ผมไม่ได้กินเหล้ามาเป็นปีแล้วนะ แล้วคราวนี้พวกคุณจะตีตาผมยังไง <laughs> ไปแล้วมีความสุขกันทั้งโลกนะครับ <laughs> ดูวิวต่อเดี๋ยวอยู่สวนหาดข้าวเหลียงข้าวหอมลพบุรีครับ